อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าของข่อยตัวนึงกับที่ว่าข่อยไป แขนยาวสีครีมๆ ไป
ไป บ่เต็มตาอย่าฟ้าวเมือเด้อ ผู้ใดก็มันเต็มตาก่อน
บ่ เจ้าขายหมดบ่ป้า
หมดแล้ว
เออ
อันนี้ก็เป็นผลงานของแม่นะครับ เป็นสารพันยะนะครับ หลังสำนักสารพันยะตลาดพุทธรของแม่บ้านหมู่ที่ 6 ครับ ขอโอกาสนิดนึงนะครับ ท่านคุณแม่นะครับ ที่น้องสารพันยะเมื่อกี้นะครับ มาเข้าแถวอีกนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางใต้ขอเชิญมาเข้าแถวเพิ่นนี้ อันทั้งฝ่ายปกครองหมู่ที่ 9 เพิ่นที่ประกอบพิธีในการสมทบทุนวันแม่นะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ มาเข้าแถวเพื่อเป็นเกียรติเพิ่นจักหน่อยนะครับ เพิ่นได้ถ่ายรูป ขอเชิญ ขอเชิญครับ กองทุนแม่ของหมู่ 9 นะครับ เพิ่นสิประกอบพิธีในการมอบทุนนะครับ เพื่อสมทบวันแม่นะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ขอเรียนเชิญมาทุกคนครับ ขอเชิญครับ เข้าแถวนะครับ เพื่อให้เป็นเกียรตินะครับในการประกอบพิธีนะครับ สำหรับหมู่ 6 ของเราก็คงสิเอาไปขอเชิญครับ หมู่ 6 จะไปประกอบพิธี
เดี๋ยวเด้อป้า เดี๋ยว ยืนสวยๆ นี่เด้อ เดี๋ยว เอามา เอามาทีละคนเด้อ ย่อ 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 เอามา เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
บ่ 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 นะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ เออ แล้วก็ย่อ
เอาประกอบพิธีมันหน่อยนะครับ ไป นี่จังไหน โอ้ ผู้ใดสิประกอบพิธี ผู้ใดสิร่วมสมทบทุนนะครับ ก็เชิญเด้อพี่น้อง สมทบเพื่อที่จะเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งจะได้นำทุนส่วนนี้นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ตามพระราชดำริต่อไปนะครับ ครับ คุณแม่ทองใส เพียรบุญ ครับ ทุกท่าน คุณแม่นิสัน ศรีสังกุล ครับคุณแม่นวลจันทร์ วิชัยภูมิ ครับคุณแม่สถิต เกตอิน สมทบครับ ขอบคุณครับ ต่อไปคุณแม่ปานี สุปานี ปองแก้วนะครับ อันนี้เป็นแม่ของหลานนะครับ ต่อไปครับคุณแม่แพงศรี คำนุ่งนะครับ ครับ เป็นตัวอย่างของแม่ครับ คุณแม่ใหม่ ทองเกษมครับ เป็นแม่ของลูกของหลานนะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ วันนี้พิธีการของเรา